คุณพี่หวกครับ มีเรื่องอยากจะถามครับ ถ้าเราแกะเครื่องซ่อมแล้ว เครื่องยังกันน้ำอยู่ไหมครับ
ข้อแรกเลยทิวเสียงเป็นอะไรทำไมเครื่องเสียงล่อทำไมไม่เข้าใจ นี่กำลังเครื่องทำเครื่องตกน้ำอยู่เลย แต่ว่าอยากรู้ใช่ไหมวันนี้ความเชื่อผิดๆหรือความเชื่อถูกๆว่าแกะเครื่องแล้วเนี่ยกันน้ำได้จริงไหมวันนี้ทดสอบแน่นอนอย่างโหด แต่มาดูเครื่องนี้ก่อนเลย นี่ เครื่องนี้ เคยแกะมาแล้วนะเห็นไหม นี่ชิ้นส่วนด้านหลังเปลี่ยนจาก Apple แต่ว่าอย่างนี้ร้านข้างนอกอย่างเราเนี่ยจะแกะให้ดูสดๆเลยนะแล้วก็เปลี่ยนซีลกันน้ำใหม่แล้วไปไหนรู้ป่ะคลองแสนแสบที่เดิมครับริเวอร์เจอกันแน่นอนทำเลยเอ็ม
ครับ
นี่เปลี่ยนซีลกันน้ำด่วนๆเอาแบบมาตรฐานใหม่HoukandBank ทำได้ปะ
ได้
ฮะ
ได้ครับ
ทำเสร็จแล้วทดสอบด้วยนะ
ได้
ไป อ่าขั้นตอนแรกนะผมนะก็อังความร้อนนะผมแล้วแกะหน้าจออย่างระมัดระวังนะผมนะพวกเราแกะกันเยอะอยู่แล้วไม่มีปัญหาอยู่แล้วแกะมาเสร็จปุ๊บให้ทุกคนได้ดูครับ serial เดิมนะผมนะหน้าจอแกะมาให้เห็นนะผมนะว่าเป็น serial เดิมเสร็จเรียบร้อยก็แกะทุกอย่างออกมาครับผมนะน็อตนะครับทุกอย่างเลยนะผมแกะเสร็จปุ๊บเราก็จะติดซีลน้ำนะครับเป็น double seal นะครับติดเข้าไปนะครับทุกคนเห็นเรียบร้อยนะผมแล้วก็นะครับประกอบเข้าที่เดิมครับน็อตทุกตัวนะผมอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ประกบเข้าไปครับเข้าเครื่องก่อนเลยครับผมนะปุ๊บนะครับเครื่องตัวนี้มีความร้อนนะผมนะทำให้ซีลทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมนะก็ความร้อนอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมเจ็ดสิบองศาครับผมนะใช้เวลาประมาณสองนาทีเสร็จเรียบร้อยนะผมนี่ครับเครื่องอัดนะผมลมเข้าไปข้างในครับเพื่อเช็คว่ามีรูรั่วหรือเปล่าครับผมขึ้นไปสี่สิบเกือบห้าสิบครับผมแปลว่าปกติแล้ว
อ่านะครับผมตอนนี้นะก็คือลืมเอา cable tie มาลืมเอาทุกอย่างมาเพราะว่าฟ้ามันจะมืดนะเดี๋ยวแสงจะหมดก็เลยให้ดู serial นะ คือตอนนี้มัดด้วยเชือกฟางโง่ๆครับอันนี้เพราะว่าเราไม่มีอะไรจะเสี่ยงแล้วแสงหมดแล้วแต่อยากทำซึ่งความเสี่ยงของมันก็คือจะได้เครื่องขึ้นมาหรือเปล่านะครับเราจะได้ตรวจกันหรือเปล่าหรือว่ามันจะลงไปแล้วลงไปเลยดูดิ มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะตอนเรียนลูกเสือก็คืนคุณครูหมดแล้วไป จุ๋ม ไม่ต้องถ่ายวิดีโอไว้เพราะว่าสุดท้ายเราไม่เห็นภาพอะไร ถึงก้นแล้วนะ อ่าแล้วก็ได้เวลานะเราขึ้นมาตอนนี้ดูก่อนว่าเครื่องจะอยู่ไหมแต่ว่าดูจากเชือกตึงๆเนี้ยยังอยู่แน่นอนโหยลงไปลึกเหมือนกันนะ ตกใจหมดเลยนึกว่าไม่มีเครื่องอยู่ ยังอยู่แต่แน่ๆ <laughs> ติดด้วย นะครับตอนนี้รีบกลับร้านก่อนดีกว่านะผมนะ ว่าน้ำเข้าไหมไป let's go เจมส์ตอนนี้นะครับถึงโต๊ะเรียบร้อยครับผมนะมาดูกันว่ามีน้ำหรือเปล่ามา โอ้โหโคลนโคลนยังอยู่ <laughs> น้ำแสนแสบริเวอร์นะขอเช็ดให้สะอาดก่อนนะอ่าตัวนี้ครับ serial เดิมนะครับมาเริ่มแกะเลย อ่ามาดูนะครับผมว่ามีน้ำไหมครับนี่เลย แห้งสนิทช่างเจมีน้ำไหม อ่า นะครับเป็นไงครับ แห้งสนิทนะผมนะก็ มาตรฐานนี้นะครับเราทำขึ้นมานะครับเพื่อให้ลูกค้าสบายใจในการที่มาแกะเปลี่ยนแบตหรือเปลี่ยนจอหรือซ่อมบอร์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับเราทำซีลน้ำตัวนี้ก็คือนะครับเทคโนโลยีใหม่ของเราคือ Double Seal นะครับผมพอเราแปะซีลสองชั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเข้าเครื่องนะครับตัวนี้ในการอัดซีลนะครับผมเป็นแบบแท่นความร้อนนะเพื่อให้ซีลทำงานได้ทันที แล้วเราก็ใช้นะครับตัวลมในการเช็คว่ามีรูรั่วของซีลน้ำไหมซึ่งนะครับตอนนี้คือใช้ได้ปกติ Apple เขา remark ไว้อย่างที่ผมเคยบอกครับว่านะครับถ้าโดนน้ำเนี่ยหรือโดนความชื้นเนี่ยไม่รับประกันใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าที่เราทำมาตรฐานนี้ขึ้นมาให้ทุกคนสบายใจนั่นเองนะเพราะฉะนั้นผมขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านสงกรานต์นี้ครับมือถือทุกเครื่องนะครับผมนะครับอย่าให้เสียนะครับผม ถ้าเสียเนี่ยจะเสียใจมาก ถ้าผ่านไปผมจะดีใจมากนะครับผมถ้าชอบก็เข้ามาจัดกดใจกดติดตามไป